มาขึ้นล้อเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นดุมย่อนะครับ เป็นดุมย่อของอ้นคลินิกนะครับผม
Sweet like chocolate.
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเวฟอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพามานี่ครับมาขึ้นล้อเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นดุมย่อนะครับ เป็นดุมย่อของอ้นคลินิกนะครับผม ใส่กับล้อ two-tone 1.2 นะครับ ไม่รู้ของอะไร อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน นี่ครับ ส่วนล้อหน้าเราก็ตั้งเสร็จ ไม่ใช่ดิ เราขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เราแบบ เราสานซี่เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาลองตั้งดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก่อนตั้งนะ ก่อนตั้ง ประมาณนี้ครับผม เราสานเสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งล้อหน้ากันก่อนครับ ส่วนล้อหลังก็ ค่อยเอาไว้ทีหลังนะครับผม นี่ เราค่อยจะมาทำล้อหลังนะครับ เดี๋ยวตั้งล้อหน้าเสร็จก่อนครับ ก็มาดูกันว่าผมจะตั้งได้ไหมนะครับ มาลองดูกันนะครับผมว่าผมตั้งเองนะ ก็โอเคครับ ก็ไปลองดูตอนผมตั้งนะว่าจะตั้งได้ไหมนะครับผม คลิปนี้ไม่ได้มาสอนนะ แบบมาให้ดูนะครับ ว่าผมจะสามารถขึ้นล้อเองได้ไหมนะ ไปดู นี่ครับก่อนตั้ง นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ให้ดูตอนตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็ขันหัวซี่เข้าไปนะครับ ให้มันพอแน่นๆก็พอนะ เดี๋ยวก็จะไม่ให้ดูตอนตั้งเสร็จนะครับ ว่าผมตั้งได้ไหมนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ นี่ก็เป็นโลของ ไม่รู้ครับอ่านไม่ออก โอเคครับ แล้วก็จะมาลองตั้งดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งนานเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าเราตั้งเองนะครับ แบบบ้านผมก็มีแท่นตั้งซี่อยู่ไงนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งนานไหมนะ ก็ลองมาตั้งดูนะครับผม เพราะว่าผมก็สานไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อันนี้ก็เหลือแค่ดุมย่อ นี่ครับผม อันนี้ก็เหลือแค่ดุมย่อล้อหลังนะครับ นี่ครับ ก็ล้อหลังยังทำไม่เสร็จนะครับ เราก็จะไปตั้งล้อหน้าก่อนนะครับผม ลองดูนะ ก็ตรงได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตั้งเอง ล้อหลังก็เป็นดุมย่อของอ้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะ เราก็ไปตั้งกันก่อนนะครับผม เราก็แบบมาตั้งกันเลยนะครับทุกคน เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ โอเคทุกคน ไว้แบบเราตั้งเสร็จค่อยมาดูแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมกลัวคลิปมันยาวนะครับ เพราะว่า แบบได้ทำ2ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวแบบตั้งเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ว่ามันจะ ตรงขนาดไหนนะครับผม แล้วมันจะขี่ได้ไหมนะ ตอนนี้ก็แบบตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็ตั้งเสร็จแล้วนะ แบบผมตั้งก็ไม่ตรงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหัดตั้งนะครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะตรงไหมอะไรยังไงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละนะ แบบได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็แบบเหลือล้อหลังนะครับ เหลือดุมย่อนะ ต้องไปหาแบบ ไปหาวิธีใส่ใน YouTube ดูก่อนนะครับ ว่าสานยังไงนะครับ แล้วค่อยมาตั้งทีหลังนะครับ ตั้งดุมย่อ ส่วนล้อหน้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะครับ มันยังไม่เป๊ะนะแต่ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคเลยแหละ แบบตั้งเองเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวผมไปทำล้อหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงนะครับผมนะ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับล้อหน้า นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบพูดจะตกราวตลอดเวลาเลยทุกคน นี่ครับ ก็ล้อหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้เป็นรูของโบ๊ทอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้สั่งมาจาก PTM นะครับผมนะ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะ พูดไปเฉยๆแหละ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็ ล้อหลังนะครับผม ล้อหลังก็ไม่รู้ว่าจะทำนานแค่ไหน อันนี้ขนาดล้อหน้านะ ผมทำไป นั่งทำประมาณ 40-50 นาทีเลยทุกคน แบบ งมอยู่อย่างนั้นแหละนะ แบบทำยากจริงนะครับผม แบบหัดทำใหม่เนาะ โอเค มันก็ต้องแบบมีพัฒนาไปเรื่อยๆเลยทุกคนนะ เราก็ต้องหัดทำเองบ้างนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะพึ่งร้านอย่างเดียวนะครับผม โอเค เราก็แบบไปสานซี่ล้อหลังกันเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะสานได้ไหมนะ ผมจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย นะ ก็ไปลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับทุกคน หลังจากที่ผมนั่งสานไปสักพักนะครับผม ก็เจอปัญหาอีกแล้ว นี่ อีกฝั่งหนึ่งมันซี่มันไม่ถึงนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ ได้ข้างเดียวเนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มจะถอดใจแล้วนะครับ นี่ครับ มันได้ข้างเดียวนะครับ ไม่รู้เป็นไรว่าข้างหนึ่งมันซี่ไม่ถึงนะ ไม่รู้ว่าใส่ ซี่ใส่ดุมถูกไหมนะครับ นะ ก็ไม่น่าจะรอดร้านช่างอีกแล้วครับผม แต่ก็ยังดีที่เราได้ล้อหน้าอยู่นะครับ โอ้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่พูดตกราวนะ พอดีพูดไทยไม่ค่อยคล่องนะครับ นะ ก็ไม่น่าจะรอดร้านช่างแถวบ้านนักเท่าไหร่นะครับ ขนาดแท่นตั้งซี่มีนะเนี่ย ก็ยังดีที่เรายังได้ล้อหน้าอยู่นะครับ แต่ล้อหลังอ๋อ เกินความพยายามแล้วทุกคน มันได้เท่านี้จริงๆนะครับ ก็ดีนะที่เรานี้เราได้ตั้งหนึ่งข้างเลยนะนี่เราได้ตั้งหนึ่งข้างเลยนะ เย้ ไม่รู้ว่าอีกข้างนี้ทำไมมันไม่ถึงนะครับ ไม่รู้เป็นไร ซี่ก็ซื้อมาถูกเบอร์อยู่นะผมว่า ไม่รู้เป็นไรนะ นี่ครับ ดุมย่อของ Aon Clinic นี่ชัดเจนนะครับผม งานเขาโคตรแข็งเลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อีกแล้วนะครับผม อีกแล้วทุกคนอีกแล้ว ไม่รอดร้านช่างครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าแบบไม่สำเร็จไง แบบคันนี้ไม่ได้มาใส่รถผมนะครับ ก็จะไปใส่110อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นตัวเก่าเหมือนกัน เป็นสีน้ำเงินนะครับผม แบบถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีหลังนะครับ ก็แบบคลิปนี้ก็ fail ครับทุกคน ปรากฏว่า fail นะ นี่ fail เลยว่ะ โอ้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับผมยังดีที่ได้ล้อหน้าอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วชอบนะครับ ก็กดติดตามผมให้มันถึง 1,000 ซับไวๆนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับผม
¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo.